สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel yosita611.12 นะคะ ในวันนี้นะคะโยก็จะมาแชร์ในคอนเทนต์ในเรื่องของการจัดฟันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราใช้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็แชร์ประสบการณ์ว่ามีความรู้สึกไงบ้างหลังจากที่เราจัดฟันไปนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คือโยเป็นคนที่มีปัญหาฟัน เพราะว่ามีปัญหาเรื่องการบดเคี้ยวนะคะ ฟันบนกับฟันล่างไม่เท่ากัน หรือที่เรียกว่าฟันเหยินนั่นเองนะคะ แต่อย่าไปเรียกใครแบบนั้นนะคะ มันดูไม่น่ารักเลย เรียกว่าฟันบนครอบฟันล่างจะดีกว่านะคะ พอฟันไม่เท่ากันเนี่ย มันก็จะมีปัญหาเรื่องของการบดเคี้ยวด้วยนะคะ มันก็เลยเวลาทำให้เรากินอาหารนะคะ เวลารับประทานอาหารมันกัดกระพุ้งแก้มกัดปากเป็นแผลตลอดจนรู้สึกว่าแผลมันเปื่อยจนมันเป็นเนื้อยุ่ยๆยื่นออกมาเลยนะคะ นั่นคือปัญหาสภาพฟันของโย จนกระทั่งโยเริ่มเข้ามหาลัยช่วงปี 2 นะคะ โยก็เก็บเงินเป็นค่าทุนของตัวเองเนี่ยแหละค่ะ ก้อนหนึ่งไปเริ่มทำฟันนะคะ โดยการทำฟันเนี่ยมันก็จะมีหลายรูปแบบที่โยเลือกทำนะคะ ก็จะเป็นการติดฟันแบบติดแน่นนะคะ ที่เราใส่แบล็กเก็ตหรือที่เราเคยเห็นว่าแบบมันเป็นเหล็กติดแล้วก็มีลวดแล้วก็มียางอันนั้นอ่ะเขาเรียกว่าการติดฟันแบบติดแน่นนะคะ ก็จะเป็นแบบแบล็กเก็ตแต่ถ้าดาราทำกันส่วนมากแบบไม่ให้เห็นอุปกรณ์ก็จะเป็นการจัดฟันแบบใส อันนั้นจะราคาค่อนข้างสูงนะคะ จะเป็นการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์3มิติเนี่ยทำการสแกนฟันในลักษณะของ3มิติ แล้วก็ทำการแบบที่ครอบฟันออกมานะคะ แล้วก็ทำการจัดให้ตาม curve ตามที่คุณหมอต้องการให้เป็นนะคะ ของโยก็เป็นการยึดติดแบบแน่น ก็จะต้องไปหาคุณหมอทุกเดือนนะคะ โดยค่าใช้จ่ายอะค่ะ อันดับแรกคือเรา walk in เข้าไปหาคุณหมอ ซึ่งการไปหาคุณหมอเนี่ยเราต้องเลือกหมอดีๆนะคะ เพราะว่าการจัดฟันเนี่ยมันมีหลายเกรดหลายราคามาก เพราะฉะนั้นบางครั้งถ้าเราเลือกแบบราคาแบบถูกไปเลย แต่ว่าเทคนิคในการจัดฟันของคุณหมอของแต่ละคนเขาจะต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลือกให้ดีไปเลยนะคะ จะได้แบบจัดทีเดียวจบไม่ต้องแบบจัดแล้วจัดอีกนะคะ ของโยก็เลือกทำฟันที่อุตรดิตถ์นะคะ ที่โยเรียนเลย วันแรกที่เข้าไปนะคะ เราก็ walk in เข้าไปก็ยังไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเนาะ หลังจากนั้นคุณหมอเขาก็จะนัดเรามาทำการเอ็กซเรย์ฟัน แล้วก็เคลียร์ช่องปากนะคะ โดยการเอ็กซเรย์เนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายประมาณ 1,000 บาทนะคะ แล้วก็คุณหมอก็จะให้เราพิมพ์ฟันก็อีกประมาณ 1,000 บาท แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะต้องทำการเคลียร์ฟันค่ะ โดยการเคลียร์ฟันเนี่ยคุณหมอเขาก็จะให้ choice เรานะคะว่าเราจะไปเอาออกที่โรงพยาบาลไหม หรือว่าเราจะเอาออกที่คลินิกเลย ก็แล้วแต่เราสะดวกค่ะ เขาก็จะบอกเลยว่าเราจะต้องถอนซี่ไหนออกบ้าง จะต้องขูดหินปูนไหม ต้องเอาฟันคุดออกไหม คุณหมอจะแจ้งรายละเอียดเลย ขึ้นอยู่กับแต่ละคลินิกนะคะ อย่างของรุ่นพี่ที่ทำงานโย ก็จัดไปด้วยแล้วก็ค่อยเอาฟันคุดออกก็มี แต่ของโยนะคะก็คือคุณหมออ่ะจะทำการถอนฟันออกหมดก่อนที่จะติดอุปกรณ์นะคะ ของโยนะคะจำได้ตอนนั้นต้องถอนออกทั้งหมด 4 ซี่นะคะ แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากสวยเนาะเราอยากรีบทำฟัน โยก็ถอนวันละ2ซี่เลย แต่โชคดีที่ว่าโยมีฟันคุด แต่ว่าฟันคุดโยอะค่ะขึ้นเรียงเหมือนฟันปกติทั่วไปเลย ก็แบบไม่ได้ผ่าแบบยากมากนะคะ ก็ถอนออกเหมือนฟันทั่วไปเลย ก็ถอนออก2ซี่ แล้วก็เว้นไปอีกวันนึงถอนอีก2ซี่ แต่อย่าทำตามนะคะทุกคน มันปวดจนรู้สึกแบบจี๊ดขึ้นสมอง โยปวดแบบนั้นเป็นเดือนเลยค่ะทุกคน หลังจากที่เราเคลียร์ฟันเสร็จแล้ว ถ้าในคลินิกนะคะ ถ้าโยจำไม่ผิดเนี่ย ถ้าขูดหินปูนนะคะ ครั้งละ 600 บาทค่ะ แต่ถ้าถอนฟันเนี่ยซี่ละ 500 แต่ถ้าเป็นฟันคุดที่ต้องผ่าเนี่ยซี่ละ 1,500 บาทค่ะ ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของเคสด้วยเนาะ แต่ว่ามันก็เป็น standard ที่ว่าถ้าผ่าฟันเนี่ยมันก็จะต้องเป็น rate ราคาที่สูงอยู่แล้วนะคะ อย่างของโยทำเนาะ คุณหมอเขาก็จะมีคุณหมอเฉพาะทางแยกเลยว่าคุณหมอคนนี้จะเป็นคนจัดฟัน คุณหมอคนนี้จะเป็นคนถอนฟันหรือว่ารักษารากฟันอะไรอย่างนี้เขาก็จะมีแบบหมอเฉพาะทางของเขาแยกไปเลย อันนี้ก็คือข้อดีของการทำคลินิกที่ค่อนข้างมีมาตรฐานหน่อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการติด bracket บอกเลยว่ากินข้าวต้มเป็นเดือนนะคะ อยากลดน้ำหนักนะคะ ลดช่วงนี้ได้เลยค่ะ การจัดอุปกรณ์นะคะ เขาก็จะแบ่งเป็นฟันบนฟันล่างค่ะในการติด bracket พอติดไปแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าแบบฟันเราอะไม่แข็งแรงเลย ฟันเราร้าวมากนะคะ ตอนติดอะคลินิกของโยนะคะ คิดบน 5,000 ล่าง 5,000 สรุปก็คือว่า 10,000 ละที่หมดไปกับค่าติดอุปกรณ์นะคะของคลินิกโย หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเสียเงินอีกเดือนละ 1,500 บาท 1,500 บาท เรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะจัดฟันครบ แต่ว่าในระยะเวลานั้นนะคะ มันก็จะมีการขูดหินปูนต่างๆนานาของโยคุณหมอก็ขูดให้เลยนะ แบบไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไร หรือโยจำผิด เขาขูดให้เลยค่ะ พอจัดฟันไปแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยตรงนี้มีหินปูนเขาก็จะแบบเจียออกไปให้เลย แล้วเขาก็จะบอกว่าอ๋อน้องแบบหนูแปรงฟันตรงนี้แบบเพิ่มหน่อยนะลูกแบบแปรงให้มันดีๆหน่อยอะไรเงี้ยโยจำได้แบบเขินมากเลยอะเคยเจอประมาณรอบ2รอบ ก็คือว่าแต่ละคลินิกอะค่ะเขาก็จะมี rate ราคาสูงสุด หรือที่เรียกว่า max สูงสุดในการจ่ายนะคะ ของคลินิกโยนะคะ ก็จะมี max อยู่ที่ 36,000 บาทถึง 42,000 บาทนะคะ ในการจัดถ้าเราจัดเกินกว่านั้นแล้วก็จะจัดฟันฟรีนะคะ หลังจากที่เราจัดฟันครบแล้วนะคะ เราก็จะทำการถอดอุปกรณ์ออกนะคะ แล้วเราก็จะต้องใส่รีเทนเนอร์เนาะซึ่งรีเทนเนอร์เนี่ยก็ rate ราคาก็จะต่างกันนะคะ คุณหมอก็จะให้เราสำรองไว้ประมาณ 2 อันเนาะของโยคุณหมอก็ให้สำรองเงินไว้ประมาณ 3,600 ถึง 4,000 นิดๆนะคะ ประมาณ 4,200 รวมๆแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายก็คือประมาณครึ่งแสนหรือไม่ก็แบบประมาณ 5-6 หมื่นได้ค่ะ แต่มันก็แลกมาด้วยแบบความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นคนที่กล้าแสดงออกมากขึ้น ถ้าแบบใครที่ไม่มีปัญหาฟันเลย ก็อาจจะไม่เข้าใจแต่โยก็เป็นคนหนึ่งที่ตอนเป็นเด็กเนี่ยมีปัญหาเรื่องของฟัน เรารู้สึกว่าไม่มั่นใจเลยเวลาทำอะไรเวลายิ้มเวลาเข้ากล้องอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบไม่มั่นใจเลย เวลายิ้มเราก็จะยิ้มแบบ แบบเนี้ยแต่พอเราจัดฟันเราก็ โอเคเราสามารถแบบกล้าแสดงออกมากขึ้นนะคะก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้จัดฟันของโยก็จะเอาอุปกรณ์ออกเดือนหน้าแล้วนะคะก็ดีใจมากๆเลยสำหรับการจัดฟันนะคะถ้าใครอยากจัดฟันก็ลองศึกษาข้อมูลแต่ละคลินิกที่เราจะไปทำดีๆค่ะหรือว่าจะไปถามเพื่อนๆหรือว่าใครที่เคยดัดฟันคลินิกนั้นก็ได้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีในการทำให้เรามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะโยก็หวังว่าข้อมูลที่โยมาแชร์เนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้โยไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ ใครยังไม่ติดตามช่องโยอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ บาย